ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของพรรค ลำดับที่หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นสมาชิกพรรคมาตั้งแต่อนาคตใหม่ตลอดชีพพรรคก้าวไกลตลอดชีพจวบจนพรรคประชาชนตลอดชีพวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่มาแต่มีประชาชนบางส่วนที่ฝากมาก็คือครั้งนี้คุณเท้งอาจจะลงมารับทราบปัญหาใช่ไหมคะแต่ส่วนหนึ่งสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างที่เป็นข่าวก็คือเรื่องงูเห่าขออนุญาตพูดให้กับพี่น้องชาวศรีราชาเพราะว่ามันเราไม่ได้ตอกย้ำแต่ เราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเอ่อเป็นเจ้าของพรรค เราไม่รู้ว่าตรงนี้มีสสอยู่กี่ท่านขออนุญาตโชว์ตัวให้พี่น้องประชาชนได้ดูก่อนได้ไหมคะ อ่า ผู้ช่วยมาเลยค่ะ เราจะบอกว่าที่ยืนอยู่นี่มีใครคิดจะเป็นงูเห่าไหมคะ
ไม่มีแน่นอนครับ
มีไหมคะมีไหมงูเห่ามีไหมถ้ามีนี่มันต้องอยู่อย่างนี้ เราจะผัดผัดผัดแล้วก็สับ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 มาเลยผัดผัดแล้วก็สับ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 มาเลย พี่น้องศรีราชาเจ็บใจไหมคะ แต่เราไม่โกรธ ไม่ไม่เอาใหม่เราไม่โกรธพรรคใช่ไหม อ่าเราโกรธงูเห่าใช่ไหม แล้วเราโทษพรรคไหมว่าคัดคนมาไม่ดี อ่าเพราะฉะนั้นพรรคไม่สามารถรู้สันดาน ของคนนั้นได้เลยเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งต่อไปเราจะกาให้กับใครคะ เราจะกาให้กับใครคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ งั้นตรง ตู้ อ่าขอบคุณค่ะเราก็ได้ยินแล้วยืนยันแล้วว่าสสที่ยืนอยู่ตรงนี้จะไม่มีโอกาสได้เป็นงูเห่าแต่ถ้าพี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเป็นงูเห่าอนาคตข้างหน้าพี่ลงไปในกระทะหนูโอเคไหม โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมอยากสื่อสารเล็กน้อยก่อนส่งเวทีต่อนะนะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ไม่โกรธนะครับในตัวพรรคแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นประเด็นของตัวบุคคลจริงๆนะแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกร่วมกับหลายๆคนนะครับพร้อมกับที่เราไปเจอบ้านสมาชิกมาหลายๆบ้านเนาะถามว่าเราผิดหวังต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมเราผิดหวัง เราไม่โทษพรรคเรารู้ว่าใจคนมันเปลี่ยนได้ตลอดเนาะแล้วมันเป็นที่ตัวบุคคลเขาจริงๆจะโทษมันโทษที่ตัวเขาแต่อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับทำอย่างไรจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ต้องทำให้ทุกๆท่านผิดหวังต่อเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอนาคตนะผมคงไม่สามารถที่จะมาขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วไม่ปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นได้เลยนะครับภายในพรรคเรามีการพูดคุยกับทุกๆคนแล้วนะครับว่ากระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครในอนาคตเราจะทำให้เปิดกว้างต่อสมาชิกพรรคมากขึ้นนะความหมายคืออะไรผมยกตัวอย่างสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนาะตามหน้าข่าวนะครับอย่างกรณีเรื่องยาเสพติดที่สมุทรปราการเนี่ย ถาถามว่าเขามีประวัติอาชญากรรมมาในอดีตไหมเขาไม่มีนะครับแต่ถามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่จะให้ความเห็นได้ดีที่สุดว่าตกลงไอ้คนนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมก็คือคนที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านต่างๆนะเพราะนั้นผมเชื่อว่าพลังของประชาชนพลังของความเป็นพรรคมวลชนนะครับที่จะทำให้เราคัดสรรผู้สมัครได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือกระบวนการต่อจากนี้ในอนาคตของพรรคนะครับเราจะพยายามเปิดกว้างอย่างถึงที่สุดมีการคัดสรรผู้สมัครเสนอมาจากระดับพื้นที่สมาชิกที่อยู่ในพื้นที่ต้องมีส่วนที่ได้เห็นหน้าเห็นตาก่อนนะครับขึ้นไประดับจังหวัดระดับจังหวัดสมาชิกระดับจังหวัดเห็นหน้าเห็นตาก่อนขึ้นไปที่กรรมการบริหารพรรคก่อนที่จะไปยื่นใบสมัครต่อต่อกกตเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่พรรคให้เขามาทำงานในพื้นที่ใช่ไหมครับเราเองก็จะเปิดเผยข้อมูลเป็นสาธารณะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยใครที่เคยเห็นพฤติกรรมแย่ๆของผู้สมัครคนนี้ใครที่รู้ว่าคนนี้อาจจะเป็นผู้ค้ายานะครับหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจะเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเราจะให้ทุกคนช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ส่ง feedback มาหลังบ้านให้กับพรรคได้นะผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราเปิดกว้างนะครับกระบวนการในการตรวจสอบให้ทุกๆคนนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ช่วยกันคัดเลือกคัดสรรตัวแทนของพรรคได้ในอนาคตเนี่ยเราจะไม่มีสสงูเห่าเกิดขึ้นอีกในอนาคตหรือถ้ามีก็คือเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆดีไหมครับแบบนี้ โอเคครับ
รุ่งขึ้นอ่ะดรติ๊กก็มานั่งผมจำไม่ได้ว่าโต๊ะไหนสุด โต๊ะไหนสุดน่ะดรติ๊กกับคุณนายแดงจะมานั่งอยู่ที่นี่ประจำ
มา มีสีผมมาครับมาพร้อมกับพี่นินจาแล้วก็สสโยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของพรรค ลำดับที่หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นสมาชิกพรรคมาตั้งแต่อนาคตใหม่ตลอดชีพพรรคก้าวไกลตลอดชีพจวบจนพรรคประชาชนตลอดชีพวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่มาแต่มีประชาชนบางส่วนที่ฝากมาก็คือครั้งนี้คุณเท้งอาจจะลงมารับทราบปัญหาใช่ไหมคะแต่ส่วนหนึ่งสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างที่เป็นข่าว ก็คือเรื่องงูเห่าขออนุญาตพูดให้กับพี่น้องชาวศรีราชาเพราะว่ามันเราไม่ได้ตอกย้ำแต่ เราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเอ่อเป็นเจ้าของพรรค เราไม่รู้ว่าตรงนี้มีสสอยู่กี่ท่านขออนุญาตโชว์ตัวให้พี่น้องประชาชนได้ดูก่อนได้ไหมคะ อ่า ผู้ช่วยมาเลยค่ะ เราจะบอกว่าที่ยืนอยู่นี่มีใครคิดจะเป็นงูเห่าไหมคะ
ไม่มีแน่นอนครับ
มีไหมคะมีไหมงูเห่ามีไหมถ้ามีนี่มันต้องอยู่อย่างนี้ เราจะผัดผัดผัดแล้วก็สับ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 มาเลยผัดผัดแล้วก็สับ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 มาเลย พี่น้องศรีราชาเจ็บใจไหมคะ แต่เราไม่โกร ไม่ไม่เอาใหม่เราไม่โกรธพรรคใช่ไหม อ่าเราโกรธงูเห่าใช่ไหม แล้วเราโทษพรรคไหมว่าคัดคนมาไม่ดี อ่าเพราะฉะนั้นพรรคไม่สามารถรู้สันดาน ของคนนั้นได้เลยเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งต่อไปเราจะกาให้กับใครคะ เราจะกาให้กับใครคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ งั้นตรง ตู้ อ่าขอบคุณค่ะเราก็ได้ยินแล้วยืนยันแล้วว่าสสที่ยืนอยู่ตรงนี้จะไม่มีโอกาสได้เป็นงูเห่าแต่ถ้าพี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเป็นงูเห่าอนาคตข้างหน้าพี่ลงไปในกระทะดูโอเคไหม โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมอยากสื่อสารเล็กน้อยก่อนส่งเวทีต่อนะนะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ไม่โกรธนะครับในตัวพรรคแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นประเด็นของตัวบุคคลจริงๆนะแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกร่วมกับหลายๆคนนะครับพร้อมกับที่เราไปเจอบ้านสมาชิกมาหลายๆบ้านเนาะถามว่าเราผิดหวังต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมเราผิดหวัง เราไม่โทษพรรคเรารู้ว่าใจคนมันเปลี่ยนได้ตลอดเนาะแล้วมันเป็นที่ตัวบุคคลเขาจริงๆจะโทษมันโทษที่ตัวเขาแต่อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับทำอย่างไรจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ต้องทำให้ทุกๆท่านผิดหวังต่อเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอนาคตนะผมคงไม่สามารถที่จะมาขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วไม่ปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นได้เลยนะครับภายในพรรคเรามีการพูดคุยกับทุกๆคนแล้วนะครับว่ากระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครในอนาคตเราจะทำให้เปิดกว้างต่อสมาชิกพรรคมากขึ้นนะความหมายคืออะไรผมยกตัวอย่างสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนาะตามหน้าข่าวนะครับอย่างกรณีเเรื่องยาเสพติดที่สมุทรปราการเนี่ย ถามว่าเขามีประวัติอาชญากรรมมาในอดีตไหมเขาไม่มีนะครับแต่ถามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่จะให้ความเห็นได้ดีที่สุดว่าตกลงไอ้คนนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมก็คือคนที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านต่างๆนะเพราะนั้นผมเชื่อว่าพลังของประชาชนพลังของความเป็นพรรคมวลชนนะครับที่จะทำให้เราคัดสรรผู้สมัครได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือกระบวนการต่อจากนี้ในอนาคตของพรรคนะครับเราจะพยายามเปิดกว้างอย่างถึงที่สุดมีการคัดสรรผู้สมัครเสนอมาจากระดับพื้นที่สมาชิกที่อยู่ในพื้นที่ต้องมีส่วนที่ได้เห็นหน้าเห็นตาก่อนนะครับขึ้นไประดับจังหวัดระดับจังหวัดสมาชิกระดับจังหวัดเห็นหน้าเห็นตาก่อนขึ้นไปที่กรรมการบริหารพรรคก่อนที่จะไปยื่นใบสมัครต่อต่อกกตเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่พรรคให้เขามาทำงานในพื้นที่ใช่ไหมครับเราเองก็จะเปิดเผยข้อมูลเป็นสาธารณะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยใครที่เคยเห็นพฤติกรรมแย่ๆของผู้สมัครคนนี้ใครที่รู้ว่าคนนี้อาจจะเป็นผู้ค้ายานะครับหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจะเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเราจะให้ทุกคนช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ส่ง feedback มาหลังบ้านให้กับพรรคได้นะผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราเปิดกว้างนะครับกระบวนการในการตรวจสอบให้ทุกๆคนนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ช่วยกันคัดเลือกคัดสรรตัวแทนของพรรคได้ในอนาคตเนี่ยเราจะไม่มีสสงูเห่าเกิดขึ้นอีกในอนาคตหรือถ้ามีก็คือเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆดีไหมครับแบบนี้ โอเคครับ
รุ่งขึ้นอ่ะดรติ๊กก็มานั่งผมจำไม่ได้ว่าโต๊ะไหนสุด โต๊ะไหนสุดน่ะดรติ๊กกับคุณนายแดงจะมานั่งอยู่ที่นี่ประจำ
โอ้โห
คุณพี่กิติพงษ์มากครับ มาพร้อมกับพี่เบญจาสสโยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่หนูพี่เรียก คนลุกคนลุก